ท่านผู้ชมหลายคนก็คงเคยนึกอยากจะเป็นตัวร้ายวายร้ายเหมือนในหนัง เหมือนในการ์ตูนใช่ไหมครับ ที่โอ้โหจะมายึดครองโลกด้วยวิธีสุดจะคิดได้ ซึ่งแน่นอนนะครับ ในโลกของวิดีโอเกมก็มีอยู่ไม่กี่เกมเท่านั้น ที่เราจะสามารถรับบทบาทเป็นตัวร้ายได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่กับเกม Evil Genius หรือจอมวายร้ายสุดอัจฉริยะนั่นเองนะครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทบาทเป็นมหากาพย์วายร้ายของโลกนะ ที่จะได้มาสร้างฐานทัพนะครับวายร้ายรวบรวม <laughs> ความชั่วร้ายสุดจะคิดได้นะครับ แล้วออกไปป่วนโลกกันนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นเกมเก่า แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมในภาค 2 กัน ซึ่งได้มีการยกเครื่องระบบการเล่นแล้วก็กราฟิกนะซึ่งกำลังจะได้วางจำหน่ายในวันที่ 30 มีนาคม 2021 นี้ครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแบบแนวสร้างฐานจำลองสถานการณ์นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเป็นสถานการณ์ที่เราสร้างขึ้นมาเองล้วนๆเลยนะครับผมอย่างที่เห็นนะฮะผมเอาคลิปวิดีโอ gameplay จากในภาค1มานะในตอนจบนะครับก็จะมีหลายแบบก็คือว่าเราเป็นตัวร้ายนะครับและสร้างอาวุธยึดครองโลกสำเร็จโดยตัวละครในเกมนี้ที่มีให้เราเลือกเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวร้ายต่างๆนะครับผมขอยกตัวอย่างภาค2มาเลยด้วยกันนะก็จะมีทั้งดร.แม็กซิมิเลียนนะซึ่งก็เป็นตัวคลาสสิกนะครับแล้วก็มีจอมเผด็จการนะครับแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ อื่นๆนะซึ่งแบบ <laughs> หลายคนชอบตัวไหนก็เลือกเล่นตัวนั้นนะและเรายังมีพวกใช้แรงงานนะครับผมและผมจะเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นลูกน้องของวายร้ายนะเหมือนในแบบในภาพยนตร์ออสตินพาวเวอร์นะผมขอยกตัวอย่างเรื่องนั้นนะครับก็จะเห็นภาพของเกมนี้ได้ดีที่สุดคือเราเป็นตัวร้ายแล้วเรามีลูกน้องลูกกระจอกนะคอยทำงานให้เราในเกมนี้เราจะเรียกคนเหล่านั้นว่ามินเนี่ยนนะครับซึ่งมินเนี่ยนเนี่ยก็จะมีหลายสายเช่นกันเป็นมินเนี่ยนก่อสร้างมินเนี่ยนนักวิทยาศาสตร์หรือจะเป็นพวกมินเนี่ยนหน่วยรักษาความปลอดภัยก็มีนะโอ้โหนะครับเป็นแรงงานของเรานะจะเรียกว่าแรงงานทาสได้หรือเปล่าเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าเท่าที่ผมไปสืบมาเนี่ยรู้สึกว่ามินเนี่ยนพวกนี้บางคนนะครับผมบางตัวเนี่ยมันสามารถหนีออกจากฐานเราด้วยหมายถึงว่ามันแปรพักเราเว้ยแบบมินเนี่ยนกลับใจอ่ะแบบเฮ้ยโอ้โหทำไมเราทำงานชั่วร้ายแบบนี้วะขอกลับตัวเป็นคนดีหน่อยด้วยกัน แน่นอนว่าในเกมนี้เราได้เล่นเป็นตัวร้ายใช่ไหมครับมันก็ต้องมีคนดีเป็นธรรมดา คนดีในเกมนี้นะครับเรียกตัวเองว่าหน่วยแห่งความยุติธรรมนะครับซึ่งจะเป็นทั้งกองกำลังทหารและเป็นสายลับนะครับท่านผู้ชมก็ลองคิดภาพถึงภาพยนตร์แบบเจมส์บอนด์ 007 อย่างเงี้ยนะครับที่จะมีพระเอกนะฮะคอยมาทำลายแผนชั่วยึดโลกของวายร้ายนะครับแน่นอนในเกมนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมสร้างฐานอยู่ดีๆอาจจะมีสายลับของฝ่ายดีเนี่ยนะครับบุกเข้ามานะครับทำลายฐานของท่านผู้ชมเนี่ยให้มอดไหม้เป็นจุนนะครับทีนี้ครับท่านผู้ชมก็ต้องสร้างกับดักนะครับผมเอาไว้ดักพวกคนดีเหล่านี้นะครับอาจจะมีทั้งบ่อฉลามนะฮะหรือพัดลมยักษ์นะฮะหรือจะเป็นเลเซอร์นะฮะก็มีเหมือนกันมีกระทั่งต้นไม้กินคนก็มีและเรายังจะจับไอ้พวกสายลับคนดีเหล่านั้นมาล้างสมองให้กลายเป็นมินเนี่ยนเพื่อรับใช้เราตลอดไปนะครับ <laughs> ในการที่เราจะสร้างฐานทัพนะครับเพื่อยึดโลกเนี่ยคงไม่มีที่ไหนเหมาะไปกว่าเกาะร้างที่ห่างไกลผู้คนแล้วนะครับในภาค2นะครับผม เราจะสามารถสร้างธุรกิจบังหน้าเพื่อเพิ่มความเนียนได้ด้วยนะครับย้อนกลับไปภาคแรกนะครับเราเริ่มมามีเกาะร้างแล้วเราก็สร้างฐานทัพนะครับผมที่รวบรวมนะฮะฝึกเหล่ามินเนี่ยนนะแรงงานของเราให้ไปปล้นนะครับไปก่อวินาศกรรมทั่วโลกนะครับแต่ในภาคนี้นะครับมันมีเหตุผลรองรับนะครับคือเรามีเกาะร้างนะครับผมของเรานะครับและเราไม่ได้มีเลือกแค่เกาะเดียวนะครับเราสามารถเลือกเกาะได้หลายแบบนะครับแต่ละเกาะเนี่ยก็จะมีความสามารถเรียกได้ว่าภูมิศาสตร์นะครับไม่เหมือนกันอย่างเกาะ A นะครับก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะแต่การป้องกันเนี่ยอาจจะหลวมหน่อยส่วนเกาะ B นะครับมีพื้นที่ใช้สอยน้อยแต่การป้องกันหนาแน่นอนนะครับแต่เป็นแบบนี้ซึ่งในภาค2ภาคนี้เนี่ยนะครับเขาได้เพิ่มเหตุผลที่มันฟังขึ้นอย่างที่ผมบอกไปก็คือเราเนี่ยสร้างธุรกิจบังหน้านะครับคือธุรกิจการพนันคาสิโนนั่นเองนะครับและเป็นที่แน่นอนว่าเราเนี่ยจะได้เม็ดเงินมหาศาลแน่นอนเนาะในธุรกิจคาสิโนเนี่ยมันก็จะเนียนหน่อยใช่ไหมว่าเราทำธุรกิจถูกกฎหมายเว้ยนะครับบนเกาะนี้เรามีแรงงานขนส่งออกตลอดแต่ที่ไหนได้นะครับฉากหลังก็คือฐานทัพนะฮะของวายร้ายจอมอัจฉริยะนั่นเองนะแต่มันก็คงไม่พ้นสายตาของหน่วยพิทักษ์ความยุติธรรมอยู่ดีนะครับก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเราก็สามารถสร้างกับดักเอาไว้ป้องกันได้ ก็นี่นะครับเป็นข้อมูลคร่าวๆของ Evil Genius 2 นะครับ ก็จะวางจำหน่ายในวันที่ 30 มีนาคมนี้แล้วนะ ผู้ใดสนใจก็สามารถเข้าไป pre-order ก่อนได้นะครับและแน่นอนว่าช่องของผมนายกันก็จะอัดนะครับเกมนี้ลงช่องอย่างแน่นอนเราไม่พลาดแน่นอนนะครับพวกเกมวางแผนอย่างนี้นี่ผมชอบมากนะครับก็ถ้า ยังไม่รู้ว่าจะไปดูช่องไหนก็ขอฝากช่องของผมเนี่ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชม ขอเสริมช่วงท้ายคลิปอีกนิดนึงนะครับ หลายคนคงเห็นพวกชุดเครื่องแบบตัวละครเนาะอาจจะเห็นว่าเฮ้ยนี่มันชุดทำไมมันดูเก่าจัง คือในเกมเนี่ยเซตอยู่ในช่วงเวลาของปีประมาณ 1960 นะครับ ประมาณเนี้ย 1960 70 นะครับ ยุค 60 นะ 70 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ